ฮะเพลงไอ้นั้น เฮ้ยเพลงอะไรอ่ะ
네가 하면 흠. 세상에 넌 하나뿐인걸. 근데 왜 이래 네 얼굴에 침 뱉니? Two.
สามสี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คืออะไรเอ่ยทำไม สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนเจ้าเดินนะจ๊ะ
เอามือแหละเอามือสิ โอ้
สาวว่าฉันมาทำอะไรที่นี่
กูอยากให้ถ่าย <laughs> มีกล้องถ่ายแบบ
มาซึ่งวันนี้ก็คือเรากลับมากับ Content มาอีกแล้วเป็น Content ที่มีชื่อว่าเลือดโซมันเข้มข้นค่ะผมเมื่อก่อน โดยที่ฉันกับพี่นิกก็คือทุกคนก็คือถ้าแบบใครติดตามฉันมาตั้งแต่ช่วงแบบ
แรก
เออแรกๆเลยนะก็คือจะรู้ว่าแบบเออฉันเคยทำ challenge เลือดโซนเข้มข้นก็คือแบบการแข่งขันของโซนสองคนเนาะแบบ ผลก่อนที่ตอนไปภูเก็ตอ่ะก็คือแบบทายว่า เปิดเหมือนเปิดเพลงเปิด เอ็ม วี อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ได้ยินเสียงนิดนึงแล้วก็ทายว่าเป็นเพลงอะไรอะไรแบบนั้นเออใช่
ๆเพลงอะไร
แล้วก็ตอนนั้นก็คือแบบมีแบบบางคนบอกว่าเออไม่ได้ยินเพลงเลยเพราะฉันยังไม่มีตังค์ซื้อไมค์ทีขอโทษนะคะ ตอนนี้มีตังค์ซื้อเลขมาเลขกันแหกตามาเลขกัน
อย่าอย่าอย่า อย่าว่าอย่าว่าอย่าว่า subscriber
ตอนนี้คือมีทุนแล้วมีอะไรแบบนี้ด้วยไงเข้าใจไหม
เออ ใช่ ใช่เพราะว่าน้องดังแล้วน้องเริ่มแบบ
ใช่ไม่ดังของพี่สาวพูดไป
โอ้
ว่าบาย อ่ะซึ่งก็คือเมื่อตอนที่ อี พี แรกที่แบบทายทายซีนใน เอ็ม วี ของ Girls' Gen เอ้ยทายเสียงเพลง Girls' Gen อ่ะ
เสียงเพลง
ผู้ชนะก็คือฉันใช่ไหมล่ะก็คือแบบ <laughs> ไม่เสียหน้าจริงๆเพราะแบบเออไหนๆก็แบบติ่งมาประมาณแบบยี่สิบห้าปี
โอ้ อายุวงสิบสาม
เอาเลย
เอา
เลิกค่ะ
โป๊ะแล้วอืม
<laughs> ก็ฉันเป็นผู้ชนะไปนะคะแล้วก็ผู้แพ้คือพี่นิกพี่นิกกิโดนกินอ่าน้ำมะเขือเทศดอยคำเนาะ
อืม
กินแทงทะแยงด้วยทะแยงไม่มันหมดปี มีการหัวสัน
ไม่ไหวจริงเธอ ไม่ไหวจริง
แต่ว่าครั้งนี้ก็คือเราจะมาทายเป็นซีใน เอ็ม วี ค่ะทุกคนโดยที่เรามีทีมงานในการทำการแคปรูปภาพต่างๆไว้แล้วก็คือขอขอจะปรบมือให้กับมายกับ ไอ้หน่อยค่ะ
ลุง
ทีมงานเราทำงานกันหนักหนักหน่วงมากจริงๆนะคะทุกคนก็คือให้เครดิตเขาด้วยนะคะแล้วก็มีคนนับคะแนนก็คือชื่อส้มโอค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการแบบเออดู เอ็ม วีนะดูดูดูซีในเอ็มวีแล้วถ้าแล้วก็ถ้าใครตอบถูกให้จับหูก่อนแล้วก็พี่ไมค์จะโชว์ภาพให้ดู
ดูเอ็ม วี ดูซีน อืม อืม
แล้วก็เราก็ค่อยกดแล้วก็ตอบว่าเพลงอะไรถ้าคนนี้ตอบไม่ได้จะอ่าพี่สิทธิ์จะเป็นของอีกคนนึงแต่ถ้าตอบผิดอยู่จะมีสาวค่ะตบมือให้สาวก่อน
ได้ โอเค กูอยากขายจากตรงนี้มาก
คือจะมีเออสาวจะเป็นคนที่ดู เอ็ม วี เพลงนั้นที่เอามาทายเป็นซีนั้น
อืม
แล้วก็อธิบายเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โอเค
อ่าใช่ถามก่อนพี่สาวเมนใครคะพี่สาว
แอนทิฟฟานี่
เมนทิฟฟานี่นะคะไม่มีของเราเองส่วนฉันก็เมนเทยอนกับเฮยอนค่ะอืมกบกิบกบกิบกบกิบ
อ๋อ อืม เป็นสองสองเมน
เออใช่
เมนเหนือเมนเมนในเมน
ใช่แต่ถ้าถามก็คือรักทั้งวงนั่นแหละเนาะเธอโอเคเก้าค่ะ
เออเหมือนกัน โอเคเก้าค่ะโอ้
เออจบก็บทลงโทษของเรานะคะ advance ขึ้นกว่าเดิม advance ด้วยนะ ก็คือ
แอสวาน
คนที่แพ้เนี่ยก็คือต้องกินอ่าบุร บุราบาระ
คืออะไร
ไม่ถามเออไม่ถาม
ไม่แปลดิแปลดิ
คืออะไรอ่ะ
มันคือมาระค่ะ
อ๋อ
ก็คือว่าสมมุติว่าฉันมีทั้งหมดยี่สิบเพลงใช่ไหมฉันได้สิบห้าพี่นิกได้ห้า
เธอคนนั้นเลยเหรอ
ฉันได้สิบห้าพี่นิกได้ห้าพี่นิกต้องกินสิบอัน
ฮะทำไมอ่ะ
เพราะว่าห่างจากฉันตั้งสิบคะแนนเข้าใจไหม
อืม
ห่างกันกี่คะแนนคนอีกคนต้องกินขนาดนั้นเข้าไป
เธอ อันเดียวอ้วกแล้วไหมอ่ะอะไร
ตอนนี้คือหั่นมาเยอะมาก
เดี๋ยวฉันก็อ้วกแล้ว
อะไรพี่นิกสายแข็ง
ใช่
แข่งอะไรคะแข่งเออ
แข็งค่ะ
ไอโอ้ย
อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำ challenge เลือดโซนเข้มข้นกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างใน อี พี นี้เพื่อนๆสามารถเล่นตามพวกเราไปได้นะคะไปข้อแรกจับหูเราต้องจับหูก่อน
เตอเตอ
ข้อแรกนะครับผมหนึ่งสองสาม
Into the New World
ถูกต้องแล้วค่ะ
사랑해 널 이 느낌 이대로
ฉันเกือบตอบมิสเตอร์มิสเตอร์เมื่อกี้
ฉันจะตอบอยู่ติงนุ๊ก
ข้อที่สองไป
เพลงเอ่อเอ่อไอ้นั้น
สอง
Twinkle ไทยที่ซอง
โอเคถูกต้องค่ะ
เฮ้ยเราเองขึ้นเหรอ
ใช่ Twinkle
ชิคเราไมโอไม
ท่อนนั้นไง
เหมือนไมโอไมเลย
ซีนที่เป็นไอ้นั้นอะแบน
เออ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 
숨겨도 twinkle 어쩌나 Twinkle twinkle 어쩌나
ต่อไป
เดี๋ยว
ไป
Genie Girls' Generation ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ดี เจ Put it back on
ค่ะพูดได้แบบก่อน
그래요 난 널 사랑해 언제나 믿어 꿈도 열정도 다 주고 싶어 난
อะไรนี่
สองต่อหนึ่งแค่ได้สอง
อ่า
คลินิกได้
หนึ่ง
หนึ่ง
ข้อที่สี่นะครับไป
แม่
All my love is for you
yes ถูกต้อง
ไม่จับหูอีกแล้วเหรอ
สองเท่าจับจับแล้ว
จับแล้วจับ
โอเคได้ได้ได้ฉันจะตอบ
แล้ว
Time Machine
遠く離れていても目を閉じればほら心はそばでいる
แคปก็ต้องนึกแคปก็ต้องคิด
สาม
Time Machine Girls' Generation
ถูกต้องค่ะ
Oh my god
พี่นี่ได้สามเคนได้สอง
จำไม่ได้
今タイムマシンに乗り込んであなたに会いに行く
ทำไมไม่ได้
หนูตอบไอ้นู้นแล้วเนาะ
ฉากโทรศัพท์
Holiday <laughs> เอาจริงๆนะ Time Machine หนูดูน้อยมากอะ
อันนั้น
ไม่หยุด
หนูฟังแค่เป็นแบบเวอร์ชันเพลงกับเวอร์ชันแบบคอนเสิร์ตแบบนั้น
อ่าเออแต่ในคอนเสิร์ตอะดี
ไม่ใช่ไม่ใช่
Time Machine
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้จะนี่อ่ะเอนี่ยูคู
อืม
คูด้วยนะ
เคนไม่ขึ้นคะแนนแบบ
ตบอย่างแรงเธอ
สองสาม
You think Girls' Generation
ถูกต้องค่ะ
You think you're real cool. You think you're real cool.
จับหูก่อนจับหูก่อนหนึ่งสองสาม
ตึง
ฮะ
ดื้อ
Hood Girls' Generation
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
내 마음은 가보니까 이제 내가 맞서줄게.
อันนี้คือฉากที่ซีวอนเดินมา
เออ
ฉันไม่ได้ฉันไม่เคยเห็นเลยนะ แต่ว่าฉันทายจากซีแบบซี เอ็ม วี น
ว้า
อ๋อ ท่อน intro ไหมฉากท่อน intro ป่ะเมื่อกี้
ไม่
เอาเหรอ
ตรงกลางๆเลย
ตอนกลางเลยเหรอ
เออคะแนน
โห
เคนได้สี่พี่นิกได้สาม
โอเค
หนึ่งสองสามตึง
เพลงไอ้นั้นเฮ้ยเพลงอะไรอ่ะ
สาม
เพลงอะไรอ่ะ
หนึ่งติดต่ออีกคนนึงค่ะ
ให้พี่นิก
นิกกี้สามสองหนึ่งโอเค
โอ้
เฮ้ยเพลงอะไรวะอ้าหนูได้แล้ว หนูรู้แล้ว หนูรู้แล้ว ตอบได้ไหมอะ
นิกกี้ตอบไม่ได้
ไม่ต้องนี่ตอบไม่ได้
นิกกี้ตอบไม่ได้ เคนค่ะ
ดูตอบนะ Paparazzi Girls' Generation ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ไอ้เหี้ย
ฉากซีนที่แบบถ่ายอันนั้นอะตอนที่ฉันตอบไอ้นั้น Twinkle
เออ something new ก็มีจริงๆแล้วอ่ะ
เออใช่แต่ว่า
Life is a party ガレージから sweet room いつだってあなたが boom boom boom.
แล้วแมวโซโล่ไม่ใช่
ก็แม่โซโล่ไง
ใช่เข้าใจว่าแต่ว่าแบบมัน
อ๋อแต่นึกออก
เออสมองมันประมวลกันอยู่ว่าใช่หรือเปล่า
มันมีหลายซีนอะถ้าได้แต้มเพื่อน
ห้ากับสามเคนได้ห้า
หนึ่งสองสาม
Lionheart Girls' Generation ค่ะ
ต้องค่ะ
เยอะเวอร์
เจ็บไหมครับ
Tell me why 왜 맘이 맘이 자꾸 흔들리니
เคนได้หกพี่นิกได้สามข้อที่สิบนะคะหนึ่งสองสาม
ไม่
Holiday Girls' Generation
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยอุทานอะไร
ขอโทษด้วยที่พูดหยาบคายอย่าพูดตามนะคะ
อ๋อ
นิสัยไม่ดีเลยข้อที่สิบเอ็ด
พี่นิกเกียม
สามสองหนึ่ง
เพลง Mister Taxi Girls' Generation
ถูกไหมวะ
แป๊บนึงนะถูกต้อง
ย่าโตเกียวโยโซลอนดอนนิวยอร์ก
Taxi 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 즉시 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 Always gonna speed up
ไม่มั่นใจนะว่าผิดแน่นอนนะแต่เฟา power วะ
ฉันจะตอบไปนั้นตอนแรก Galaxy Supernova
พี่นิกเกียมค่ะ
เออเกียมคืออะไรอะ
เกียมตัวเลย
เตรียมตัวเจ็ดต่อสี่ค่ะ
แต้ม
ไม่แพ้อะไรอยู่แล้วค่ะเพราะว่า
และข้อที่
อิสระ
สิบสอง
ข้อเจ็ดต่อสี่
<laughs>
ข้อที่สิบสอง
สิบสองต่อนะคะ
ยี่สิบข้อเนี่ยอย่าลืม
สาม
สิบเก้าแล้ว
สองหนึ่ง
power power
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยข้างหลังมีความไอ้นั้นอยู่นะมิสเตอร์แท็กซี่อยู่นะ
อะไรอะ
誰もが butterfly ブタ spider
เออก็ฉันบอกกันมันคล้ายๆกันนะแต่
location เดียวไหมกันนี้
เออแรงไปไหมอย่าว่า เอส เอ็ม สิ
แรงมากนะ
อิสมีควาย
โอ้ย
แรงมากนะก็คือมีไม่พัฒนาเลยอุ้ย
ว้าย
แรงอ่ะ
แรง
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
แรง
โอ้ย
ต้องตาไหม
โอ้ย
แรงมาก
ไอบอกว่าอย่าเรียก เอ็ม วี ได้ไหมเรียก performance ได้หรือเปล่า หา cap ยากมากวะ อันที่เขา cap มาเป็นเงาตอนเพลงไม่ขึ้นทีอะไรเพลงนั้น
อ่า
สามสองหนึ่งไป
โอ้ Girl Generation
โอ้
โอ้นี่คือโออะไร
โอ้โอ้เจ็บ
โอ้โอ้เจ็บ
เจ็บไม่ใช่โอ้
ถูกต้องค่ะ
มันอาจจะเป็นอันนั้นก็ได้ Run Devil Run ก็ได้
เดี๋ยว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 
ซีนเอ็ม วี อ่ะ
คือคือฉันไม่ต้องทำงานเลยไหม ฉันไม่ต้องทำงานก็ได้
เดี๋ยวมันต้องต้องต้องเกมก่อนเศร้าอย่าวินอย่าวิน
เพลงต่อไปนะคะสามสองหนึ่ง
Run Devil Run
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
ใช่ไหมวะ เออถูกต้อง
ใช่แหละ
ใช่เป็นเป็น
รันดิวิลันค่ะ
You better run, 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 run. 더는 못 바꿔도 찾을래. You
ท่อนที่แบบไอ้นั้นเป็นท่อนที่เขาเข้ามา
ถ้าถ้าสมมุติ ถ้าสมมติฉันตอบตอนแรกเป็น
เดวิลเข้ามา
Run Devil Run นะแล้วเธอมาตอบอันนี้โออะ
ก็คือโป๊ะ ก็คือเอ้ยนะโป๊ะ
หกต่อแปดพี่ลิงได้หกเคนได้แปด
โอ้
เพลงต่อไปนะคะสามสองหนึ่ง
เออ
let's go
The Boy Girl Generation
ผิดค่ะ
โอ้ย
ฮะเฮ้ย อะไรวะ
หมดเวลายัง
สาม
มิสเตอร์มิสเตอร์
สอง
ผิดค่ะ
เอ๊ะ
หมดเวลาเวลาให้
อะไรวะ
หมดเวลาแล้ว
สาวใบ
อะไรวะ
ไม่มีจ่า
เฮ้ยอะไรนี้
ให้สาวให้สาวใบเธอ
ฉัน
สบายสบาย
สามใบ
ฉันได้ทำงานสักที
อันนี้เขียนว่าคำใบ
เพลงอะไรอ่ะนิกกี้
เพลงนี้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ไอ้สาวทำงาน
ให้สาวให้สาวทำงาน
โอลีตากูโนลีจิมะไม่ใช่
อ่ะ
ให้สาวทำงานหน่อยให้สาว
ไม่ใช่
ไอ้สาวทำงานหน่อย
ทำงาน
อันนี้ยังไม่เริ่มไหม
ลืมแล้ว
เริ่มแล้ว
เล่าเลยเล่าเป็นฉากเลยไม่ต้องกดหยุดนะเล่าไปเรื่อยๆ
เอาเลยเลย
อืมมีชุดชุดที่นักร้องใส่จะเป็นชุดสีดำกับสีขาว
เลย
เปิดเปิดฉากแรกมาสีขาว แล้วก็จะมีฉากหนึ่งที่มีสี่คนใส่ชุดสีดำเอ่ม
อันนี้เป็น เอ็ม วี ใช่ไหม
เป็นเอ็ม
เอ็ม วี
วี แล้วก็
จับหู
จะจะอธิบายยังไงวะมันมันเหมือนกันทุกฉาก
ลอง
ลองดูลองดู
ก็
จะมี
เฮ้ยมันจะมีชุดสองที่มันจะมีใส่สองชุดสองแบบ
ใช่ที่หลักๆก็คือจะมีเซตสี่คนน่ะใส่ชุดชุดชุดดำอ่ะยืนอยู่หลักอยู่ก่อนฉาก
เดี๋ยวเดี๋ยวคุ้นคุ้นมากคุ้นมากมันจะแบ่งเป็นมันจะแบ่งเป็นชุดสองไหม
ใช่มันมีสองชุด
นี่ให้พี่ไม้เต้นให้ดู
เออรู้เลย
ก็คือชุดขาวจะใส่ครบทั้งหมดเก้าคน
background background
ชุดขาวจะใส่ครบทั้งหมดเก้าคน
background กับจะมีขาวขาวแล้วก็ข้างหลังจะเป็นสีแดง
สีแดง
background คือฉากจะเป็นเหมือนฉากอยู่ในเหมือนคล้ายๆกับ
เป็นวงเออเป็นวงรี
อุโมงค์อ่ะเออ แล้วข้างหลังข้างหลังก็
ยูติง Girls' Gen
ไม่ใช่ค่ะ
ติด
อ้าย
อุโมงค์
อุ้ย
อุโมงค์ไหนเอ่ะ
อุโมงค์อะไรอ่ะ
พอท่อนท่อนหลังๆจะจะเปลี่ยน
ต้องการคำใบ้เพิ่มไหมคะ
คำใบ้เพิ่มคืออะไรอ่ะ จะบอกอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
เออใครบ้างไปหมดเลย
เออ
คำใบ้เพิ่มคือ
สาวเต้น
มีถือโทรศัพท์ด้วยอ่ะ
เนี่ย
Chocolate Love
ถูกต้อง
I got you, babe. I call, I call it chocolate love.
มันจะมีอยู่เพลงหนึ่งที่ดังโฆษณา
ฉันว่าอยู่นี่ว่ามันคุ้นๆ Chocolate
แอล จี มันจะมีโฆษณาที่ดัง
เอาไปตา
Love Brand New World
เหยียบนิ้ว
ร้องปริศนาหมายเลขสองเป็นนักร้องเสียงเพี้ยน
อยากโดนประตู
ฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่เคยฟังนี่
เลยเดียวกันเลย
แล้วฉันมองเป็นอะไร
ไม่ได้ใช้พัดนั่นเธอ
เมื่อกี้ฉันมองเป็นอะไรไทยเดอะบอยนกบินค่ะพอมาดูดีๆพอมองดีๆแล้วพอมองอีกทีนึงเหมือนคนปิดประตูพอมองอีกทีนึง
อ่า เออเออ
มันก็คือคนมือทำมือแบบนี้ที่แบบใส่เป็นผู้ชายนกบินนี่คือปากนกแล้วนี่คือปีกนก
เธอจินตนาการเยอะเนาะ
อาจจะฉากยากจริง
อุ้ยตอนนี้พี่นิกตาม
ไม่เธอ
หาจุดที่แบบ
มาติดติดแล้วเจ็ดต่อแปด
โอ้ยจะตอบแปด
โอ้เจ็บคอเลยกู
แปด
สูสีมากค่ะสูสีมากค่ะสามสองหนึ่ง
จบ
ติด
ไมโอไม
ถูกต้องค่ะ
เสมอแล้ว
My oh my oh my oh my
แปดต่อแปด
เพลงญี่ปุ่นเพลงญี่ปุ่นช่วยหนู เพลงญี่ปุ่นช่วยหนู
เพลงนี้นะคะสามสองหนึ่ง
เต้ง
All Night Girl Generation
If you get it on 사랑에 빠지면 무모한 입맞춤 계속되면 거짓
เพลงโปรดกูเลย
แปดต่อเก้าใครคือเลือดโซน
เดี๋ยวข้อที่สิบแปด ตอนนี้ได้เก้ากับแปดพี่นิกได้เก้า
เก้าฉัน โอเค
โอ้ยน่ากลัว
โอ้ยโอ้ยหมายถึงว่าคะแนนเหรอ
หน้าเธอ
โอ้ย
แปด
หัวเราะตัวเองได้นะ
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
โอเคเพลงต่อไปนะคะสามสองหนึ่ง
เต็ง
Catch me if you can
อ้าย
Catch me if you can.
เอ้ยเก้าต่อเก้านี่คือข้อสุดท้ายใครเร็วใครได้
เก้าต่อเก้าข้อตัดสินสุดท้าย
หนึ่งสอง
ฉากแรกจะเป็นเอ่อเหมือน เหมือนนั่งกันอยู่ที่ห้องนั่งเล่นแล้วก็เล่นกัน
เปิดของขวัญ
เออก็จะมีคน
Beat Beat Girl Generation
ไม่ใช่ค่ะแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
เพลง I Got a Boy Girl Generation
ไม่ใช่ค่ะ
เพลง Dancing Queen Girl Generation
ถูกต้อง
ไอ้เหี้ยว่ะ
เฮี้ยมาก
내 맘을 사로잡는 dancing 그 화려한 솜씨
ใครที่ใครได้ไปซอคือรู้ว่าเฮี้ยมากคนเฮี้ยเฮี้ยมาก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 โอ้ยเฮี้ย
โอ้ยจะบ้า
แล้วจะตอบไปนู้นนู้นอีเปิดกล่องที่จริงยูนู่นอะไรก็ไม่รู้
ตอนเฮ้ฟังตอนแรกฉันแบบพอกูตอบไอ้ก็ดบอยในใจฉันนั้นคือแบบว่าไอ้นั้นแล้วแบบอีอีดอกไม่ทันอีพีนี้แน่เลยถึงมันอยู่วันเนี้ยฉันแบบ
เออเออเข้าใจเข้าใจ
แดนซิ่งเกินเลย
แล้วคือฉันนะเอออยู่แล้วเธอก็แบบตีตีเอาตีเอาแบบ
มันบีบีมันก็มันก็นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นอ่ะนึกออกไหม
ใช่ใช่
อ่ะก็จบเลยนะคะกับการทำ challenge ก็คือว่าหวังว่าแบบเออทุกคนจะสนุกกันเนาะก็คือผู้ชนะก็คือฉันเองค่ะสองสมัยแล้วแก
สูสีอยู่สูสีอยู่
เออสูสีอยู่คนกองก็
แต่สูสีนะ
ซูซีดูดีซูซีดูดี
สูสีคน
เธอมาจากภูเก็ตเพื่อมาแพ้เขาเหรอ
ว้าว
โอ้โห
แรงมากที่สมุยนะ
แล้วขนาดแล้วขนาดฉัน
ไม่ก็มาจากภูเก็ตไง
เออมาจากก็เดี๋ยวเราไปดูบทลงโทษกันดีกว่านะคะทุกคน
เออแรงมาก
เอารางวัลก่อน
หนูพูดแล้วนะว่าเคี้ยว
เอารางวัลรางวัลนู้นมีรางวัล
เออเงินรางวัลก่อนนะ
พีดีพีดีพี่ดีบอกบอกได้
แต แด แดแด
เอ้
แต่
ย
แดแดแด
เฮ้ยดีใจอ่ะ
แต่ แดแดแด
เอ้ยไม่ได้ดีใจอิจฉา
แด แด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 เอาด้านนี้ดีกว่าเนาะแต่นี่กิกอันนี้ก็แล้วกันอ่ะ
เฮ้ยอิจฉา คือฉันไม่เคย ฉันมีแบบ
อุ้ยอันมัน
เฮ้ย
หมายถึงว่ากินลง
คู
กินแล้วก็กลืนลงไปเลยหนูพูดแล้ว
ทั้งอันเลยเหรอ
ใช่ทางอันเลย
เรากิน
ถ้าอันเดียวฉันไม่ไหวแล้วอะ
ฮะ
ถ้าอันเดียวฉันไม่ไหว
ถ้ามันไม่ไหวให้มันเห็นภาพว่าเธอไม่ไหวสิ
หนูไม่ไหวแล้ว
แต่ว่าเธอแสดงเก่งไง
โอ้
แรงมาก
พี่นี่กินอันเดียวใช่ไหม
อันเดียว
เธอได้สองอันเบอร์
โอ้ยหนูขอโทษนี่เพ
เอ้า ผมต่อยตันเดียวโอ้ย
เป็นเด็กเป็นผู้ชายเอออันไหนหนาๆบ้างอ่ะ อัน
ว่า
เฮีย
นี้ก็ได้อ่ะอ่ะ
เฮ้ยอันนั้นแหละ
เออนั่นแหละ
อีเหม็นอะล้างมือแล้วยัง
เอว
พี่นี่เคี้ยวก่อนสิก่อน
เอ ว
ไม่
อิว
อ่ะค่ะกินค่ะ วินาทีชีวิตเดี๋ยวหนูร้องเพลงให้พังๆอ่าเพลงอะไรดีวะ โคอ่ะไปสามสี่ Kodo indestructible unbreakable
เอ้ย
อิว
จากใจคนไม่เคยกิน
ถ้าถ้าเป็นหนูหนูกินทั้งอันอะ
ทำหน้าอร่อย หน่อย
Oh my god
ทำหน้าอร่อย
look at her
โอ้ย
อร่อย
ทำเขาเยอะ
กลืนได้แล้วเออ
ติดคอนะเธอไม่มีน้ำให้นะ
เอาน้ำไหมอ่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวจะหยุดบริการก่อน
ไปดวงไปดวง
น้ำตาไหลเลยกู
ไม่น้ำตาเล็ดด้วย
ต้องกินกี่คำนะ
ต้องกินหมดเนี่ยหมดอันนี้
โอ้
นางเพฉันข้อเดียวไงถ้าเพสองข้อก็กินสองอัน
แพ้เป็นยาเอ้ยแพ้เป็นยาวะขมเป็นยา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 
ต้องไม่เคี่ยวกลืนนะปะ
ติดคออ่ะ
เฮ้ย เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยดีกว่าอ่ะ เอ เอส เอ็ม อาร์ เดี๋ยวนะพี่สาว เอ เอส เอ็ม อาร์ ก่อน พี่สาวเคี้ยว พี่สาวกินใหม่อีกอันหนึ่งได้ไหม
น้องสาวครับ
หนูสาลิดไว้ตั้งหลายอันเนาะ
เขาว่าลิ
เอ้ย
บอก
ลีน
เอาเคี้ยวเอมาดิ
สาวก็คือแข็งแรง ในเคี้ยวแบบชิคๆดิ
ไปไป
บิงบิง
ทำหน้าห้ามรู้สึกอะไรดิ ไม่ได้ มันเหมือนเธอจะอ้วกอะ
สายตาแบบมุ่งมั่นไปที่กล้องเลย เฮ้ย
คือชักแล้วชักแล้ว ชักแล้ว
มันติดคอเฮียมากโอ้ย
คือนันใหญ่เข้าไปเลยก็หวังว่าทุกคนที่เป็นโซวอนหรือว่าคนที่เข้ามาดู challenge ก็หวังว่าจะสนุกกับ challenge นี้ไปด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาบอกคะแนนได้นะคะเต็มสิบเก้าคะแนนได้กี่คะแนนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ มาหน้ากล้องหน่อยเร็วมาหน้ากล้องหน่อย
ไปเลย
บ๊ายบาย
몰랐니 네 맘이 날 원하잖니 서둘러 내게.